สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โสดแล้วเสน่ห์แรงเมสซี่เจ อยู่ใกล้สาวไหนก็ถูกจิ้นไปหมดแม้กระทั่งนางเอกช่องเจ็ด ตั้งแต่เลิกลากับอดีตหวานใจเมพิชนาสาขากร ก็ดูเหมือนนักฟุตบอลเสน่ห์แรงเจชนาธิป สรงกระสินธ์จะเนื้อหอมฟุ้งมากจริงๆ เพราะไม่ว่าจะอยู่ใกล้สาวสวยคนไหน ก็ถูกแฟนๆจับจิ้นและแซวไปหมดรวมทั้งสามสาวจากวิกเจ็ดสี ฮาน่า ลีวิส มุกตานรินทร์รัก และพลอยรัญดภา ก็ยังไม่วายถูกจับจิ้นไปด้วย เรื่องของเรื่องก็เพราะเมื่อไม่นานมานี้ สามสาวเพิ่งบินตรงไปอัดรายการที่เกาะฮอกไกโด และโผล่ไปดูเจลงสนามเตะฟุตบอล ที่สนามของสโมสรคอนซาโดเล่ ซัปโปโรแบบติดขอบจอ โดยเฉพาะในรายการของมุกดา ที่ดูเหมือนเหล่าชาวเน็ตจะแซวกันหนักมากเป็นพิเศษ แต่งานนี้จะยุขึ้นไหม คงต้องบอกได้แค่ว่าจับตาดูและรอลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ